ก่อนที่เข้าสู่ที่ชั้น หก นะคะ พอดีเรามาเจอ โอ้โห ที่นี่นะคะจะเป็นโรงแรมที่รองรับนะคะ ในส่วนของนักแข่งรถนะคะ เยอะแยะมากมายเลย เป็น Thailand Super Series นะคะนี่ของปี สองพันยี่สิบ โดยช้าง International Circuit นะคะ ที่ด้านหน้านี้นะคะก็จะมี Certificate จากหลาย ๆ ที่เลยนะคะ Certificate of Service นะอย่างตัวนี้จะเป็น Japan ค่ะ Japan National Football Team นะอินเดีย Football Team นะที่เขาไปรับมานะคะ Police Terror Football Club นะคะพัทยา United Football Club นะคะ Bangkok Glass เอฟ ซี นะคะ Port เอฟ ซี.